สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดบึงบานะครับ ตำบลบางเดื่อ จังหวัด ปทุมธานีนะครับ ก็สวยงามเป็นวัดที่สวยใหญ่มาก สำหรับในปทุมธานี ท่านไหนสนใจก็ตามมาครับ ไปดูข้างในกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะ มาเที่ยววัดบึงบานะคะ มาทำบุญมาไหว้พระนะคะ เลยพาท่านผู้ชมมามาชมโบสถ์นะคะของวัดบึงบา วัดนี้เคยสร้างชื่อเสียงนะคะ เรื่องไอ้ไข่ก็ก็ดังนะคะ ทางแอดมินก็เคยมาขอ หลายรอบนะ แล้วก็ถูกหวยกับ ทางวัดนี้ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ รอบนอกของโบสถ์อีกทางหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตามประวัติดั้งเดิมนะคะ วัดบึงบาประภาสวัสดิ์สร้างเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่นะคะ โดยมีขุนนรพัฒน์นะคะ นายอำเภอหนองเสือนะคะ กับประชาชนชาวหนองเสือนะคะ เป็นผู้ถวายที่ดินและดำเนินการสร้างวัด และได้ขนานนามว่าวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะคะ ท่านผู้ชมคะ โบสถ์แห่งนี้ถือว่าเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นทรงโบราณอยู่นะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าโบสถ์ไม่ได้ถูกเปิดนะคะ ตอนที่เรามามันเงียบนะคะ อาจจะเปิดเฉพาะช่วงเวลาที่ พระสงฆ์ได้มาปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามทางวัดก่อนนะคะ ท่านผู้ชมคะ อ่า ทั้งนี้ อ่า คำว่าบึงบาเนี่ย เป็นชื่อของตำบลที่ตั้งตรงนี้นะคะ และคำว่าประภาสวัสดิ์นี้ก็มาจากนามสกุลของขุนนรพัฒน์นะคะ จึงได้มารวมกันเป็นวัดบึงบาประภาสวัสดิ์นะคะ สวยงามเนาะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นศาลาเมตตาวิหารคุณนะคะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นพญานาคนะคะกำลังก่อสร้างนะคะ ทางเข้าไปหาไอ้ไข่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในโบสถ์กันนะคะ แต่ก่อนเคยมีคนผู้คนมาเยอะมากมายเลยนะคะ วัดนี้ แต่ตอนนี้ อ่าตั้งแต่โควิดมาคนก็เริ่มมาน้อยลงนะคะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะ มาช่วย ทำบุญกันมาร่วมทำบุญกันนะคะ ช่วยมาวัดเยอะๆนะคะ เพราะทางวัดเราก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เผื่อจะได้มีบุญมีกุศลด้วยกันนะคะ เงียบมากเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีแม้แต่คนเดินเลยนะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตกราบพระก่อนนะคะ ทำสังฆทานนะคะ เดี๋ยวจะไปขอพรจากไอ้ไข่กันนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภนะคะ ท่านผู้ชมคะ ไอ้ไข่องค์นี้นะคะ สมัยก่อนสามปีที่แล้วนะคะ อ่า ทางแอดมินน่ะเคยมาขอพรนะคะ เคยทำคลิปลงไปแล้วรอบนึงนะคะ ได้สามตัวตรงๆจากไอ้ไข่วัดนี้เลยนะคะ แล้วเมื่อเช้ามีความรู้สึกว่า อ่า อยากจะเข้ามากราบไหว้อีกครั้งนะคะ แต่พอมาดูนะ ไม่มีใครเข้ามาในวัดเลยนะ แปลกใจ ก็เลยเออสอบถามคุยกับหลวงพ่อหลวงตาอยู่แถวนั้นนะคะ ท่านก็ได้บอกว่าตั้งแต่ อ่าสมัยที่โควิดเข้ามาคนก็เริ่มน้อยน้อยลงนะคะ เพราะวัดนี้เขาจะอยู่ไกลมากถึงคลองสิบเลยนะคะ ที่นี่นะคะ คลองสิบลำลูกกาเรานะคะ เอ๊ะไม่ใช่ลำลูกกาสิหนองเสือค่ะหนองเสือ อย่าลืมมาไหว้มากราบไหว้ขอพรนะคะ เผื่อเราจะมีโชคร่วมกันนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนแล้วนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ แม่ตะเคียน อันนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนวัดบึงบานะคะ ที่ผู้คนมาขอโชคขอลาภ ตาชัยทองก็ไม่วายที่จะขอโชคไปฝาก ท่านผู้ชมนะคะ แต่เราจะไปจุดธูป ที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ให้จุดธูปนะคะ ไม่มีไฟแช็กด้วย
ไม่มีไฟแช็กเต็มเลย
มีไหมจุดไหม
จุดอยู่นี่เลยไหมล่ะ อ่ะทุกคนเรามาดูกัน ว่าตาชัยทองจะแม่นไหม สามลูกเลยนะ
หวยวันนี้ห้ามเบิ้ลไม่มีโอกาสได้เบิ้ล อะไรอะสองเก้า
สองเก้าสาม เลขสวยครับเลขสวย แม่นๆนะแม่นะลูกจะได้มาหาอีก สำหรับคลิปวัดบึงบาก็ ฝากไว้ให้ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอไปถึงบ้านไปจุดเลขธูปกัน ไอ้ไข่นะครับ จากน้องไข่น้องไข่ให้ธูปมานะครับทำสังฆทานอะไรก็สบายใจขึ้นไปจุดธูปกันที่บ้าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ